ศาลเจ้าที่หรือศาลตายาย ตั้งขึ้นสำหรับเป็นที่อยู่ของดวงวิญญาณที่คอยปกปักรักษาบ้านเรือนหรือสถานที่นั้นๆ เช่น บรรพบุรุษ เจ้าของที่ดิน หรือเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อดั้งเดิมของคนไทย ศาลเจ้าที่จึงถือเป็นที่อยู่ของวิญญาณคนทั่วไป จึงนิยมสร้างให้มีสี่เสา เปรียบเสมือนบ้านเรือนของคนธรรมดา ซึ่งถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในลำดับถัดมา การไหว้ศาลต้องเริ่มจากการทำความสะอาดพื้นที่ในทุกครั้ง ก่อนจะไหว้ศาลตายาย จากนั้นให้นำของไหว้มาถวาย จุดธูปไหว้เจ้าที่ 5 ดอก ต่อด้วยการกล่าวคำไหว้เจ้าที่หรือคาถาไหว้เจ้าที่ ตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วยคาถาว่า อิติสุตโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง จากนั้นให้ทำการขอขมา เสร็จแล้วอธิษฐานแล้วปักธูปลงบนกระถาง หรือของเซ่นไหว้ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธี